สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านทุกท่านที่เคารพ รักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านนำเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่บ้านทิดหวยห้างและกระสิน Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมา แนวทางนะครับ ฮานอย3ทาง3นอยนะครับผมพูดผิดนะครับ ผมจะเน้นๆมาให้นะครับเน้น4กับ6ครับผม ลืม4 6ด้วยนะครับเผื่อ6มันมาคู่กัน4ก็ประกอบด้วย40 41 42 43 45 44ด้วยนะครับกันเบิ้ลครับผม60 61 62 63 65และก็66กันเบิ้ลนะครับผม ชุดกันนะครับผมกันมาให้ก็มีเลข เด่นนะครับก็คือเลขเกียรตินะครับผม70 71 72 73และ74 76ประกอบด้วย79ครับผม3ตัวก็ผมลอง3ตัวนะครับลองจับดูได้นะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกท่านแนวทางทุกแนวทางไปกลับนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ตัวเลขมีหลุดเข้ามีหลุดบ้างนะครับเป็นสถิตินะครับ70 71 72 73 74 76 79นะครับผม ที่วงเล็บก็คือ ชอบส่วนตัวนะครับ4กับ6ก็คือชอบส่วนตัวก็42นะครับกับ45 61กับ63ครับที่วงเล็บนะครับ70กับ74นะครับผม3ตัวก็ประกอบไปด้วยนะครับ743 7470 644นะครับผมเบิ้ลก็44 66กับ77นะครับ ทุกแนวทางไปกลับนะครับทุกท่านคติลบรักโปรดใช้โปรดซ่าโปรดซ่าปราบโซด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการอย่าตกนะครับโควิด -19 มาแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพดีๆนะครับผม ก่อนจะจากลาไปเน้นอีกครับ40 41 42 43 45แล้วก็44นะครับ60 61 62 63 65 66 70 71 72 73 74 76 79นะครับผม3ตัวก็743 470แล้วก็644นะครับสวยมากครับ644 44 66 77นะครับ ที่ผมวงเล็บก็คือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เอาละครับขอท่านดูแลสุขภาพดีครับขอให้ความรักพวกท่านเป็นครอบครัวทุกคนมีครอบครัวอบอุ่นนะครับผม